สวัสดีค่ะ วันนี้พาข้ามาดูการตัดหญ้าให้วัวนะคะ เนื่องจากวันนี้ฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ ไม่สามารถที่เราจะปล่อยงัวได้นะคะ ก็เลยคุยกับแฟนว่าโอเคมาตัดหญ้าให้วัวดีกว่านะคะ ตัดหญ้าให้วัวกินดีกว่าปล่อยให้วัวไปกินตอนที่ฝนตกนะคะ อาจจะเกิดอันตรายต่างๆได้จังว่าเอ่ออาจจะถูกสัตว์มีพิษครบหรือว่าอาจจะเป็นไข้ได้หรือว่าเพราะว่าเราโชกน้ำวัวโชกน้ำด้วยเลยอาจจะเป็นน้องได้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่ว่ามาตัดหญ้านะคะสามีตัดหญ้าแล้วก็หมดนี่เป็นคนเก็บหญ้ามาใส่ในรถนะคะ นี่ก็คือในป่าปามของญาตินะคะ มาตัดหญ้าให้วัวค่ะ อันนี้ก็คือว่า ตัดเสร็จแล้วแล้วก็เอาหญ้ามาใส่ในรถพ่วงนะคะ เพื่อที่จะเอาไปให้วัวค่ะ ทุกคน นี่นะคะส่วนสามีก็ตัดหญ้านะคะ ตรงนี้คือหญ้าอ่อนหญ้างามมากๆเลยค่ะ ส่วนมากแล้วหญ้าพันนี้วัวจะชอบกินมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้ว่าสถานที่ตรงนี้ก็คือว่ามาเลือกที่จะมาตัดตรงนี้เพราะว่าหญ้ามันอ่อนมากเลยค่ะในป่าปามตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ได้มากเลยนะคะ วันนี้ก็คือว่าตะคันรถเนี่ยไม่พอนะคะ ต้องมาตัดอีกรถหนึ่งเลยค่ะอันนี้คือรถเที่ยวเล็กเลยนะคะที่ว่ามาตัดนะ อันนี้คือเที่ยวสองที่แฟนไปตัดมานะคะเอ่อถ้าว่านับนับแล้วก็คือว่าเท่าที่กระทั่งนี่ก็เป็นสิบอะค่ะ เพราะว่าหัวมันมีเป็นสิบตัวคือมันต้องการกินแบบจำนวนมากนะคะ อืมอันนี้คือว่าพอตัดเสร็จแล้วรถต้องคือขี่รถกลับนะคะ ตอนนี้ว่าขับในป่าป่าเฟยก็จะให้รถขับนะคะเพราะว่าไปถึงทางนู้นแน่นอนแล้วเฟยก็จะขับเองนะคะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างจะขรุขระค่ะทุกคน นี่นะคะพอมาถึงทางนุ่นใจก็แฟนก็จะขับเองเพราะว่าทางมันค่อนข้างจะขรุขระนะคะแล้วก็จะพาข้าวไปให้หัวกินค่ะ อันนี้คือบรรยากาศที่ว่าเรามาถึงที่คอกงัวแล้วนะคะ ตอนนี้คือว่าไม่ได้ไว้ที่คอกงัวนะคะไว้ที่ป่าปามโอนนะคะก็แล้วก็มัดหัวให้โยดเคเคกันแล้วก็ให้มากินนะคะ ส่วนแฟนก็จะเอาใส่ตะกร้านี่แล้วก็เอาไปให้หัวตามที่มัดเลยนะคะ อันนี้คือลูกๆที่ว่าไม่ได้มัดนะคะ มันก็จะมากินที่รถเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ พอฝนตกทีไรนะคะ ทุกคนก็คุยกับแฟนว่าเออต้องตัดหญ้าให้หัวทุกทีเลยเพราะว่าสงสารหัวนี้ว่ามันมาเที่ยวกินอยู่พันนี้นะคะ อันตรายมากแล้วก็นี่ก็คุยกับแฟนว่าเออเพราะว่าอะไรหัวเฟนเราจะเราต้องข้าวไปป่าไปข้าวป่าดีว่าไปห้าพักไปห้าต้นโตรางมากินดีกว่าก็นี่คุยกับแฟนกันอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะคะเนื่องจากว่าจะไปห้าเตารางกับแฟนในป่าค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมาติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามา กดดูคลิปแล้วก็กดคอมเมนต์คลิปทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ